Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนให้ผลในช่วงเดือนสิงหาทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ในเรื่องดวงดาวกันก่อนนะคะ ชาวสิงห์ในเรื่องดวงดาวเนี่ย มีดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เดี๋ยวจะมาอยู่ เขาอยู่ในเรือนลาภะค่ะนะคะ ซึ่งค่อนข้างโอเคอยู่เนาะนะคะ แล้วก็แต่เดี๋ยวเขาจะมาอยู่ในเรือนวินาศของคุณนะคะ แต่สิ่งที่ดีก็คือว่า ส้มต้องบอกว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศไม่ค่อยได้ให้ผลที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าคนโสดอาจจะต้องระวังการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ ในช่วงปลายเดือนสิงหาเนาะนะคะ เอ่อ ในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังอะ่ะ ส้มมองว่ามันน้อยลงเพราะว่าดาวเสาร์อะนะคะ เออ ส้มมองว่าต้องระวังมากขึ้นนะ เพราะว่า เพราะว่าดาวเสาร์อะนะคะ จะไปเล็งนะคะ ไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ แล้วไปเจอกับราหู เออ นะคะ คือในเรื่องของความรักอะค่ะ ต้องบอกว่า ถ้าจะบอกว่าไม่ให้คาดหวังอะไรมากอะ ก็ไม่ได้นะ นะคะ แต่ว่าดาวเสาร์เป็นอะไรที่เล่นกับเรื่องของอารมณ์หนักๆ เครียดๆ เล่นกับเรื่องเครียดๆหนักๆ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีจริงๆนะคะ แต่ว่าให้ใช้วิธีการคือใจเย็นๆ คุยกันดีๆนะคะ คุยกันดีๆไม่ได้ก็เงียบไปก่อน เออ จะเป็นอารมณ์นั้น แต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องงานเงินเนี่ย มีส่วนที่แบบจะดีมากๆจริงๆนะคะ เออ แต่ว่า ในโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ย ต้องระวังในเรื่องอารมณ์ นะ ต้องระวังในเรื่องอารมณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นใจร่มๆค่ะ ใจเย็นๆ ต้องบอกแบบนี้เลย ใช้วิธีการแบบคุยกันด้วยความเมตตาต่อกันนะคะ หายใจลึกๆนะคะ คุยด้วยความเมตตาต่อกันแล้วจะดีมากๆนะคะ เออ คนโสดเวลาเจอใครก็อย่าเพิ่งรีบค่ะ ค่อยๆคุยไปใจเย็นๆ มันคือดาวเสาร์เป็นดาวหนักค่ะ เราต้องใจเย็นๆ ถ้าเกิดรีบร้อนไปอ่ะ มัน มันจะร้อนเกิน ดาวเสาร์ก็เป็นดาวไฟเหมือนกัน นะคะ เครียดเกินไปร้อนเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เอ่อ ไพ่อาจจะขึ้นสลับกันได้นะคะ แล้วก็คนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากกว่า ถ้าลัคนาราศีมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ มาดูกันค่ะ เริ่มที่คนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้า ช่วงต้นเดือนเนี่ย อารมณ์สับสนมากนะคะ ช่วงต้นเดือนคืออารมณ์สับสนเลยนะคะ ต้องระวัง เอ่อ อารมณ์ทำไมมันมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยเนาะนะคะ อืม <laughs> ควีนถือถ้วยหัวกลับค่ะ อารมณ์สับสน แล้วก็ เอาจริงๆนะส้มไม่อยากให้ทำตามไพ่อ่ะ อืม มันมีอารมณ์ที่ไม่พร้อมที่จะรับมือด้วย นะคะ เนี่ยขึ้นไพ่ควีนถือถ้วยหัวกลับอ่ะ ไม่อยากรับ มีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ ไม่อยากรับ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคลียร์ ยังไม่อยากรับ เนี่ยควีนถือถ้วยอ่ะ เขายังไม่อยากรับ ความสัมพันธ์ที่ ตัวเขาก็ยังไม่พร้อม อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้ว่ายังไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์กับใจตัวเองอ่ะ มันมีความสับสนทางใจ นะคะ ไม่พร้อมที่จะรับ เพราะว่ารู้อีกฝ่าย รู้ว่าอีกฝ่ายนึงยังไม่เคลียร์ กับใจตัวเองนะคะ สี่ถ้วย แต่ก็ยังจะดื้อมานะคะ ดื้อมาขอโอกาสนะคะ <laughs> คนมีคู่นะนะคะ ต้องระวังการมีปัญหากันในช่วงต้นเดือน แล้วก็มีการมาขอโอกาสกันเนาะนะคะ แต่สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าคนหนึ่งไม่ได้ใส่หน้ากาก อีกคนหนึ่งใส่หน้ากาก เพราะอีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมค่ะ มันขึ้นไพ่เป็นไพ่เอ่อสี่ถ้วยไม่ใช่ไพ่สองถ้วยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกที่อีกคนนึงยังไม่อยากรับอะ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะ ยังไม่พร้อมที่จะรับอะ แต่อีกฝ่ายนึงมาแล้วเอาแล้ว นะคะ อีกฝ่ายนึงคือแบบ เออสับสนแหละ แต่แบบ จะง้อ จะขอคืนดี จะกลับมา อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ อืม <laughs> สู้มาก สู้มากนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะ สู้มาก <laughs> เอิ่ม ในช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะ เอาจริงๆไว้แล้วก็บรรยากาศดีขึ้นมากๆเลยนะคะ คือขึ้นไพ่เอ่อ คิงถือถ้วยเนาะ ใจเย็น ฝ่ายที่เป็นไปในทางฝ่ายชายอะค่ะ ใจเย็น รอ ถ้าเธอไม่พร้อมเดี๋ยว เดี๋ยวนั่งรอชิลๆก็ได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวรอก็แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย คือฉันก็จะพยายามทำในส่วนของฉัน ในการง้อในการทุ่มเทเพื่อเธอ นะคะ โรแมนติกมาก อันนี้อาจจะเป็น เอ่อ คนผิวขาวร่างอวบหรือว่า เอ่อ เป็นคนในโซนเอเชียก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แต่เป็นในทางฝั่งผู้ชายมากกว่า อาจจะเป็นลูกครึ่งนะคะ หรือเป็นโซนเอเชียค่ะ แบบ สิงคโปร์ จีน เกาหลี ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม นะคะ แล้วคือ บ้านเราก็ ลูกครึ่งจีนเยอะด้วยเนาะ นะคะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นอะ คือแบบว่า เขาก็รออยู่ตรงเนี้ย อารมณ์แบบโรแมนติก เออ ฉันรอคุณอยู่ตรงเนี้ย ฉันรอให้คุณให้โอกาส อ่า ผมรอให้คุณให้โอกาสผมอะไรประมาณนี้นะคะ พร้อมจะ support พร้อมจะเปย์ พร้อมจะทำให้ ทุกอย่าง นะคะ อืม The Lovers หัวกลับนะคะ พอขึ้นไพ่ภาษานะ ขึ้นไพ่ประกบนะคะ จริงๆ The Lover หัวกลับเนี่ย มันถ้าขึ้นไพ่ใบเดียวเนี่ย มันก็อาจจะแบบ ตีความไปได้สองฝั่งเนาะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ว่าไพ่ประกบอะเป็น คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น หนึ่งเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นตีความได้เลยว่าเลือกแล้ว จะไม่ยอมเป็นตัวเลือก นะคะ แต่จะเป็นผู้เลือก นะคะ ก็คือพูดได้ง่ายว่าฝั่งผู้ชายเลือก เลือกที่จะไปต่อ เลือกที่จะคอมมิต เลือกที่จะไปต่อ เลือกที่จะง้อรักษาเธอไว้ อารมณ์แบบนี้เลยค่ะ เลือกที่จะง้อแล้วก็รักษาเธอไว้ อืม นะคะ เอ่อ ในช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์ในการที่ เอ่อ ให้ของขวัญกันด้วยนะคะ อืม คือส้มต้องบอกว่า ด้วย ด้วยความที่ ชาวสิงห์เป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีการเถียง มันจะต้องมีการเถียง มีการหยุมกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันจะต้องมีการเถียง มีการหยุมกันเล็กน้อย พอให้มีประกายไฟเกิดขึ้นใน ในเรื่องของความรัก สีสันเหรอ อาจจะเป็นอารมณ์นั้น <laughs> นะคะ หนึ่งเหรียญ คือเลือกแหละ เป็นอารมณ์ที่ เลือกคุณ เออ ผมเลือกคุณ เลือกแบบมั่นคงด้วยนะคะ เลือกแบบ ประทับตราเอาไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่ที่แน่นที่สุดแล้วค่ะ เป็นไพ่ของ เอ่อ อารมณ์ทางด้านจิตใจที่แน่นที่สุดแล้วค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความมั่นคงมากๆว่า ไม่เอาคนอื่นแล้ว นะ ฉันจะเป็นผู้เลือก ผมจะเป็นผู้เลือกแล้วจะเลือกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการ เอ่อ มันอาจจะมีสิ่งของบางอย่างที่ ที่มาให้ คุณด้วยนะคะ เป็นในเรื่องของ ของขวัญ อืม เป็นในเรื่องการเปย์เงินของขวัญเล็กๆน้อยๆ ของแทนใจ แหวน อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อืม นะคะ เพื่อ เพื่อสร้างให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเขามั่นคงหนักแน่น นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า ในเดือนสิงหาเนี่ย ด้วยความที่ เป็น เอ่อ เดือนเกิดเนาะ นะคะ ของหลายๆคนของชาว เอ่อ ราศีสิงห์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เออ มันมีเรื่องของการให้ของขวัญด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งส้มมองว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบ น่ารัก แล้วก็ดีมากๆนะคะ ไพ่ค่อนข้างขึ้นดีเลยนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับ ชาวสิงห์นะคะ ขึ้นไพ่อ๋อ Knight of Crystal หัวกลับค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อัศวินถือเหรียญหัวกลับค่ะ อืม เขาโฟกัสถึงเรื่องงานเงินนะช่วงนี้ค่ะ อืม ง่ายๆเลยนะคะ ส้มมองว่าณตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องงานเงินหนักมากๆเลยนะคะ เอ่อ แต่เขาไม่ได้ไปไหนนะคะ เขาไม่ได้เฉยชากับคุณนะคะ เอาจริงๆแล้วนะคะ King of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เขา อาจจะมีความลังเลใจในเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะมี เอ่อ คน ที่อยู่ในใจเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีคุณ อาจจะมีอีกคนในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือ อีก อีกถ้วยหนึ่งอะนะคะ เห็นสองถ้วยเนาะ อีกถ้วยหนึ่งอะอาจจะไม่ใช่คน แต่อาจจะเป็นคุณกับงาน <laughs> คุณกับเงินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามดาบนะคะ Three of Swords นะคะ เป็นเรื่องของความยุ่งยากใจบางอย่างก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักที่เขารู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาในการ ปลดพันธนาการนะคะ หรือว่าจัดการเรื่องราวความยุ่งเหยิง ยุ่งยาก ในเรื่องของความรัก เขารู้สึกว่ามันมีเยอะมากๆนะคะ ระหว่างเขากับคุณ นะคะ เขาต้องใช้เวลา นะคะ ในการที่จะ จัดการเรื่องนี้นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งเป็นความรักสามเศร้าจริงๆก็ได้ค่ะนะคะ มาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้น ธาตุหรือว่าราศีคนของคุณนะคะ มาดูตรงนี้ได้ทุกราศีผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวสิงห์ค่ะ เขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับคุณในกรณีแรกนะคะ ส้มมองว่า ช่วงนี้เขาเครียดมากเลย เรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้คือเขาต้อง make money นะคะ เป็นช่วงที่เขาต้อง make money แล้วก็ เอิ่ม นอกจากงานเขาก็ไม่มีใครนะคะ นอกจากคุณเนาะนะคะ แต่สิ่งที่เขาเครียดๆก็คือเขารู้สึกว่าเงินน่ะมันสามารถ เงินน่ะมันสามารถ ปลดเปลื้องปัญหาต่างๆ ที่มันมีอยู่เป็นสามดาบได้อะค่ะ เออ แต่เขาไม่ได้ไปไหนนะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ ยังโฟกัสอยู่ที่คุณรักคุณมากๆ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือการที่ ตัวเขาเองมีปัญหารักสามเศร้าค่ะ มีคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาค่อนข้างลังเลใจค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาถ้าถามว่าเขายึดติดใครมากที่สุด ต้องบอกเลยว่าชาวสิงห์คืออันดับแรก ชาวสิงห์คืออันดับแรก ในใจเขานะ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม คือต้องบอกว่ามีอันดับอะ มัน มันไม่ได้เท่ากันอะ เออ แล้วถ้าเป็นความรักสามเศร้านะ จะมีอันดับหนึ่งอันดับสองนะคะ สังเกตกันเอาเอง ใครอันดับหนึ่ง ใครอันดับสอง เนาะ นะคะ มาดูคนโสดนะคะ โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ ในเรื่องของ คนโสดสนิทนะคะ สับสน สับสนกับใจตัวเอง อารมณ์ไม่ค่อยได้ นะคะ อืม แต่มันเหมือนมีเรื่อง คนโสดอ่ะ เหมือนมีเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เรา เรา เราไม่โอเคกับการที่ถูกบังคับหรืออะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ เป็นอารมณ์สี่ถ้วยคือเรารู้สึกว่าคนที่เราชอบอ่ะ เรา เราจะเลือกเองนะคะ แล้วก็ คนโสดเนี่ยมีคนในใจแล้วนะคะ เออ เป็นโสดแบบโสดไม่จริงอะนะคะ มีคนในใจแล้วด้วย นะ เลือกไว้แล้วด้วยนะคะ คนโสดเนาะนะคะ อืม อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณเพิ่มนะ นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยเข้ามาแน่ๆนะคะ แล้วก็สายเปย์ด้วยเป็นชาวต่างชาติ นะคะ โซนเอเชีย นะคะ มีการ เปย์เงินให้ของขวัญคุณแบบนี้ก็ได้ หรือคุณ คุณโสดคุณไปเปย์เขา เออ ก็ได้นะคะ สลับกันได้เนาะนะคะ ส้มมองว่าความสัมพันธ์มันจะไวมากๆนะคะ อืม ไวมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการ พัฒนาความสัมพันธ์แล้วมีการเปิดตัว ขึ้นสถานะในช่วงปลายเดือนสิงหาเลยก็ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม เอ่อ ในเรื่องของ คนโสดที่มีคนเก่านะคะ คนโสดที่มีคนเก่าเนี่ย มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามานะคะ แต่ ส้มมองว่าในลักษณะของคนที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ คนเก่าที่คุณจะกลับมาอ่านใหม่ แล้วมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์การ พัฒนาความสัมพันธ์มั่นหมายแต่งงานคอมมิตเพิ่มขึ้น จะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชัดมากๆนะคะ ในเรื่องของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ ในการคบหรือคุยอะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยจะได้นะ ใจเย็นๆกันเนาะนะคะ พูดคุยกันดีๆนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีขึ้นนะคะ ครึ่งเดือนหลังจะคุยกันแบบใจเย็นมากขึ้นนะคะ มีการให้ของขวัญบรรยากาศต่างๆดีขึ้นเลยนะคะ แม้ว่าในบางคนจะ เอ่ออยู่ห่างไกลกันไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าก็ก็มีการแบบว่าส่งพลังงานดีๆ หรือว่าส่งของขวัญแทนใจให้กันแทนอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ อืม ให้ระมัดระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล กุมมิถุนตุลนะคะ ที่ อาจจะเป็นในลักษณะที่นำความรักสามเศร้ามาให้ได้นะ อืม ประมาณนั้นเลยนะคะ มาดู ไพ่เอ่อ Shadows Cap Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ ให้กับชาวสิงห์นะคะ The Magician หัวกลับค่ะ ส้มจะบอก ชาวสิงห์ว่า คนที่เอ่อ มีคู่ก่อนนะ ลดอีโก้นะคะ คนที่มีคู่ลดอีโก้ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์จริงๆเซนส์มันอาจจะผิด เซนส์ชาวสิงห์อาจจะผิด นะคะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อเซนส์ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ อยากรู้ความจริงอะไรสืบเสาะหาข้อมูล สืบเสาะหาข้อมูล เท่านั้น อย่าคิดอะไรไปเองนะ เออ ประมาณนี้เลย คนโสดนะคะ เอ่อ ยังต้องระมัดระวังการที่มีคนเข้ามาแล้ว มันมีการพูด พูดไม่จริงก็ได้ เออ มันมีการพูดไม่จริงก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณ ต้องพิจารณาด้วยตัวเองอะค่ะ จะ จะคิดไปเองไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเซนส์บางอย่างมันผิดได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณสืบเสาะหาข้อมูลด้วยตัวเอง ประมาณนี้เลยนะคะ อืม แต่สำคัญนะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ดีอะ ส้มมองว่าต้องลดอีโก้เลยแหละ ลดการควบคุม ลดอีโก้ ลด ลดความเครียดในความสัมพันธ์อะ อืม นะคะ ไพ่ Shadows Cap Tarot นะคะ อันนี้มันอันใหม่เนาะ เป็นไพ่นางฟ้านะคะ อืม ขึ้นไพ่แนะนำนะคะ Retreat นะคะ อาจจะต้อง คุยกันแบบว่า ไม่ต้องมีใคร วิธีการนะ มันค่อนข้างยุ่งเหยิงก่อนหน้านี้คนมันเยอะนะคะ อืม ดูสิคะ ต้องหาเวลาคุยกันเงียบๆนะ ห้าไม้เท้าคุณดูสิ เหมือนคุณ เหมือนชาวสิงห์กับคนรักอะ ไม่ได้ใช้เวลาในการสื่อสารกันแบบเงียบๆเลยอะ อืม ความรักเหมือนไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องของคุณสองคนมานานแล้วอะ มันมีแต่คนจับจ้องอะคุณ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาเวลาไปคุยกัน หาเวลาไปทำความเข้าใจ หาเวลาไปคุยกัน รีทรีตนะ หาเวลาแบบ ไปสันโดษร่วมกัน ไปคุยกันว่ารู้สึกยังไงอะไรยังไง หาเวลาคุยกันเยอะๆนะคะ express your love นะคะ มีความเมตตาในการสื่อสารทำความเข้าใจกันเนาะ เออ มีแต่การคุยทำความเข้าใจแล้วต้องหาที่เงียบๆคุยกัน นะคะ disconnect from the world นะคะ คือหาเวลาแบบ ไม่ต้องติดต่อกับโลกภายนอกบ้างอ่ะ เออ romantic feeling มาเลย <laughs> นะคะ romantic feeling มาเลยค่ะ นะคะ จะมีความเข้าใจ จะมีเคมีในความสัมพันธ์นะคะ จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วมันจะเป็น vibe ที่โรแมนติกและดีมากๆเลยค่ะ คุณจะเข้าใจกันเมื่อมีแค่คุณเพียงสองคนนะคะ คือมัน มันจะไม่มี เรื่องของใครจะคิดยังไงอะไรโน่นนั่นนี่จะไม่มีละนะคะ จะเป็นในลักษณะที่คุณใช้ใจ คุยกับใจแลกใจ นะคะ ใจสื่อสารใจแบบนี้ มันจบสวย นะคะ งดงามมากนะ อ่ะ โอเค มาดูกันในเรื่องของ สัญญาณนะคะ สัญญาณคู่แท้นะคะ สัญญาณคู่แท้ สัญญาณเนื้อคู่ชาวสิงห์นะคะ ว่าแบบ เขามีลักษณะยังไง ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ หรือ หรือจะเป็นคนเก่าหรืออะไร แต่ว่าลักษณะจะเป็นยังไง เพื่อให้แบบชาวสิงห์ไปสังเกตดูได้นะว่า เออ ลักษณะแบบนี้แหละ คือเนื้อคู่อ่ะ อืม นะคะ ขึ้นไพ่ wedding คุณ ขึ้นไพ่ wedding ค่ะ อืม นะคะ โอเคค่ะ เอ่อ codependency นะคะ เป็นคนที่คุณ รู้สึกเสพติดอ่ะ เออ จะเป็นคนที่คุณรู้สึกเสพติดขาดไม่ได้ ขาดเขาไม่ได้ เสพติดการพึ่งพา เสพติดการผูกพันทางใจ ขาดไม่ได้เลย โดพามีนเหรอ เออ มัน มันเป็นอารมณ์เสพติดอ่ะ เออ เสพ เสพติด ไม่รู้แหละ จะเป็นอะไรกันก็ตามเนาะ นะคะ เสพติดอะไรบางอย่างของเขาอะ เออ นะคะ อืม รู้สึกชอบ รู้สึกเสพติด รู้สึกขาดเขาไม่ได้นะคะ เป็นอารมณ์นั้นเนาะ เอ่อ let go of control issues นะคะ มันมี ปัญหาในความสัมพันธ์บางอย่างเหมือนกันค่ะ ที่ ทำเคยทำให้เกิดปัญหาหรือทำให้เกิดปัญหา แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่เนื้อคู่คุณนะคะ บางทีอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าบีบ control ควบคุมเป็นอารมณ์นั้นเลยนะคะ เออ แต่นี่แหละคือเนื้อคู่คุณ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ส้มมองแบบนี้ว่า เอ่อ จะเป็นในลักษณะของคนที่เอาคุณอยู่ ชาวสิงห์ เออ จะเป็นคนที่ควบคุมคุณได้ เอาคุณอยู่ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็ ก็อาจจะต้องคุยกันว่าอันไหนรับได้รับไม่ได้ อันไหนเบา อันไหน อันไหนหลวมหน่อย อันไหนกดดันน้อยลงหน่อย อันไหนกดดันเยอะได้อะไรเงี้ย ก็ต้องคุยกันตรงนี้ด้วยเนาะ ถ้า ถ้ามีการคุยกันนะนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า ส้มต้องบอกเลยว่าคน คนในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าขาดไม่ได้ คนในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าคุมคุณอยู่ เอาคุณได้ เอาคุณอยู่ แบบนี้นะ ใช่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ waiting นะคะ เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเคยคุยกับคุณในเรื่องของการแต่งงานมาแล้วก็ได้อะค่ะ อืม นะคะ มีสัญญาณในเรื่องของการแต่งงานนะคะว่าชาวสิงห์มีเกณฑ์นะคะที่จะมีการพูดคุยวางแผนในเรื่องของการแต่งงานนะคะในช่วงเดือนสิงหานี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครโอเคกับคุณหรือมาคุยกับคุณในเรื่องของการแต่งงานในช่วงเดือนสิงหาค่อนข้างที่จะใช่เลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ อืม คือ คือพร้อมแต่งอารมณ์ประมาณนี้เนาะนะคะ อารมณ์แบบว่าคุณกับเขาก็ขาดกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมกันได้ ควบคุมกันได้ด้วย คือบางทีเหมือนไม่ชอบให้ควบคุมแต่ว่าถ้าควบคุมกันได้ก็จะดีนะคะ ลึกๆก็ชอบให้ควบคุมกัน แล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปสู่การแต่งงาน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวสิงห์ขอให้ชาวสิงห์นะคะ มีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey yeah ไปจันกับรักที่ได้เออระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับ